Crypto Top Trend วันนี้นะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆชาวคริปโตทุกคนนะครับขอให้ปีนี้นะครับเป็นปีที่ดีของชาวคริปโตแล้วก็ชุมชนลูน่าคลาสสิกทุกคนนะครับปีที่แล้วเราผ่านเรื่องร้ายๆของตลาดหมีมาแล้วครับปีนี้เข้าสู่ Bitcoin halving เนาะก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆครับขอให้คริปโตหรือว่าเหรียญอื่นๆที่เพื่อนๆถือไว้ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนก็แล้วแต่นะครับขอให้สามารถ go tothemoon ได้หลักหมื่นเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวขอให้เป็น สมหวังปรารถนาทุกๆคนด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยครับโดยวันนี้นะครับก็ได้มีรายงานออกมาว่ากลต.อาจแจ้งให้ผู้ออกเกี่ยวกับ Spot Bitcoin ETF เนี่ยทันทีในวันอังคารหรือวันพุธสำนักงานรอยเตอร์รายงานเนาะอันนี้ก็มีเพียงแค่พาดหัวข่าวมาครับแต่ผม ยังไม่สามารถที่จะยืนยันได้เนาะแต่ว่าอาจจะเป็นข่าวจริงก็ได้นะครับส่วนใหญ่แล้วอาจจะมาแบบ มาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวเนาะอาจจะแบบทุกคนกำลังเฉลิมฉลองกันอยู่อย่างเมามันยังไม่ทันได้ส่างเมากันเลยก็ bitcoin กระชากขึ้นไปแล้วแบบนั้นก็เป็นได้เนาะซึ่งนะครับผมก็เพิ่งบอกว่าจะเข้าดาวนะครับลูน่าแทนเข้าดาวปีใหม่กับ ชุมชนของช่องนี้อยู่นะครับในตอนนี้ก็สามารถที่จะบวกมาได้ที่ 14% นะครับสำหรับ USTC นะครับแล้วก็ลูน่าบวกมาได้ที่ 3% นะครับว้าวก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเลยนะ ข่าวต่อมาครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับต้อนรับปี 2024 เนาะก็ BlackRock ตั้งชื่อ JP Morgan เป็นผู้เข้าร่วมที่รับใบอนุญาตนะครับสำหรับ Spot Bitcoin ETF เนาะรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับตามรายงานนะครับเขาบอกว่านะครับ BlackRock เนี่ยตั้งชื่ออย่างเป็นทางการสำหรับ JP Morgan นะให้เป็นผู้เข้าร่วมได้รับอนุญาตสำหรับตัว Spot Bitcoin ETF ที่รอดำเนินการเมื่อได้รับการอนุมัติจากกลต.หรือสำนักงานกำกับตลาดหลักทรัพย์เนาะ ที่รอดำเนินการอยู่นะ JP Morgan Security แล้วก็ Jane Street Capital นะครับเป็นหนึ่งในบริษัทการเงินแห่งแรกๆที่เริ่มทำงานกับหุ้น Bitcoin เพื่อการลงทุนเนาะ อันนี้ก็เขาบอกว่านะครับในการแก้ไขเอกสาร S1 ล่าสุดของ BlackRock นะได้นำตัวเองเข้าสู่จุดเริ่มต้นสำหรับการแข่งขัน Spot Bitcoin ETF นักลงทุนได้ติดตามจุด BTC ETF ในสหรัฐอเมริกามานานแล้วสำนักงานกำกับกรรมการและตลาดหลักทรัพย์ที่คาดว่าจะอนุมัติครั้งแรกในเดือนมกราคมปี 2567 เนาะก็ที่จะถึงนี้นะครับที่เขาบอกว่าอาจจะได้รับอนุมัติครั้งแรกเลยนะ โดยนะครับกลต.ได้ผลักดันการตัดสินใจเกี่ยวกับการอนุมัติ Spot Bitcoin ETF ในสหรัฐมานานแล้วโดยอ้างถึงข้อกังวลหลายประการอย่างไรก็ตามนะครับ ศาลสหรัฐได้กดดันให้หน่วยงานกำกับดูแลในการตัดสินใจทำให้เกิดกระแสฮือฮาไปทั่วโลกนะครับคริปโตเลยนะทั้งหมดโดยเฉพาะของ Bitcoin นะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมจะมาขยายแบบนี้ครับว่าการที่เขาแต่งตั้งตัว JP Morgan เนี่ยเพื่อที่จะมาดูในส่วนของหลังบ้านนะครับการดูแลสภาพคล่องการดูแลการซื้อการขายระบบภายหลังบ้านอะไรแบบนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกข่าวดีหนึ่งที่เรามาต้อนรับเขาบอกว่าใบอนุญาตแรกอาจจะได้รับประมาณเดือนมกรานะครับปี 2017 ที่ถึงนี้เนาะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นจริงก็ว้าวบอกเลยครับว่าอาจจะเป็นปีที่ทุกคนสามารถเริ่มต้นใหม่กับอะไรใหม่ๆได้จริงๆก็เป็นได้นะครับข่าวต่อมาครับเป็นข่าวต้อนรับปีใหม่อีกเหมือนกันนะครับสำหรับวิตริกบูตูรีนหรือผู้ก่อตั้ง Ethereum ครับเผยแพร่แผนงานสำหรับการอัปเกรด Ethereum เนาะซึ่งผมได้บอกไปเมื่อประมาณ2คลิปก่อนหน้านี้ครับว่า Vitalik Buterin เนี่ยกำลังที่จะมีแผนออกมานะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ตอนนี้เขาปล่อยออกมานะครับว่ามีอะไรบ้างโดยนะครับมันมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 6 อย่างหลักๆแบบนี้นะครับ คือ 1 The Merge ก็คือการประสานนั่นเองครับและตัวที่ 2 คือ The Search นะครับและตัวที่ 3 คือ The Skirt นะครับแล้วตัวที่ 4 คือ The Verse นะครับแล้วตัวที่ 5 คือ The Purge ก็คือการชำระล้างนั่นเองครับ แล้วตัวสุดท้ายตัวที่ 6 คือ The Splurge ก็คือการใช้จ่ายอย่างล้นหลามนั่นเองครับอ่ะทีนี้นะครับก็สิ่งนี้เคยที่ผมอ่านมาคือมันเคยเกิดขึ้น เมื่อปีที่แล้วที่ผมเคยทำข่าวว่าวิตริตบูรีเนี่ยเขาจะอัปเดตมันมีทั้งหมด13 รายการนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเหลือ 6 รายการหน้าอันส่วนที่เหลือน่าจะอัปเดตไปหมดแล้วนะก็เลยเหลือแค่นี้นะครับก็ถือว่าจาก 13 รายการเหลือ 6 เนี่ยก็ถือว่าหายไปเกินครึ่งนะครับคือ 7 เลยนะก็เหลือแค่ 6 ตัวคิดว่าน่าจะเอามาเรียกใช้ในปี 2024 นี้นะโอเคว่ามันจะดีไหมหรือว่ามันจะทำให้ค่าธรรมเนียมถูกลงไหมมันจะเร็วกว่าเดิมไหมเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันครับว่าราคา Ethereum เนี่ยเมื่ออัปเกรดพวกนี้แล้วราคาจะพุ่งไปไกลแค่ไหน หรือว่าจะทำได้มากที่สุดเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องมารอลุ้นกันดูครับ ข่าวต่อมาครับประเทศจีนเรียกร้องให้การปราบปราม Tether หรือว่า USDT เนี่ยหลังพบการแลกเปลี่ยนเงินหยวนแบบผิดกฎหมายเนาะเขาก็ได้ออกมาบอกครับว่าเมื่อวันที่ 27 ที่ผ่านมาเนี่ยสำนักงานอัยการสูงสุดของจีนเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานระดับชาติแล้วก็ได้นะครับดำเนินการคดีทางกฎหมายในจีนแผ่นดินใหญ่โดยออกมาเตือนประชาชนให้เลิกใช้หรือว่าไม่ให้ใช้ตัว stablecoin อย่างตัว USDT เนี่ยเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนเงินหยวนกับเงินชาติอื่นเนาะโดยนะครับในส่วนของการแถลงการที่เขาออกมาบอกว่านะครับการใช้ตัว Tether เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสกุลเงินนั้นถือเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายและต้องถูกลงโทษนะครับโดยนะครับตามประกาศครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในนโยบายของจีนที่ต้องการนะครับแบนกิจกรรมเกี่ยวกับ cryptocurrency ภายในประเทศรวมถึงการซื้อขายและก็การขุดด้วยนะซึ่งนะครับก็ได้มีกรณีตัวอย่างในหน่วยงานท้องถิ่นเนาะได้ พิพากษาจำคุกพลเมืองนะครับคนหนึ่งเป็นเวลา9เดือนหลังจากที่เขาเนี่ยซื้อ Tether มูลค่าประมาณ 94,988 หยวนจีน หรือเป็นเงินประมาณ 13,067 ดอลลาร์ในเดือนสิงหาคมปี 2023 ที่ผ่านมานะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบนแบบว่าไม่ให้คนใช้ตัว stablecoin ในการแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างประเทศเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรัฐบาลจีนเองเนี่ยก็ได้ออกมาแบนคริปโตอยู่เรื่อยๆแล้วนะครับ แต่ว่าประชากรของเขาหรือว่าประชาชนก็ยังใช้คริปโตอยู่เป็นจำนวนมากเนาะอันนี้ก็ถือว่าเมื่อก่อนนี้เขาเคยแบนพวกการขุดเหมืองการใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าว FUD อีกข่าวหนึ่งที่ออกมาเนี่ยก็ถือว่าเราต้องมารอติดตามชมกันต่อไปครับว่าจะสามารถแบนได้จริงๆไหมนะ ข่าวต่อมาครับเรามาดู 5 เรื่องที่น่าตื่นเต้นในวงการคริปโตที่จะเกิดขึ้นในปี 2024 นี้นะครับ โดยในปี 2024 เนี่ยก็มี 5 เรื่องหลักๆ ที่สามารถสร้างความตื่นเต้นให้กับชุมชนคริปโตหรือว่าชาวคริปโตเนียนได้นะ เรื่องแรกนะครับก็คือ Spot Bitcoin ETF นั่นเองครับก็เป็นที่น่าสรุปแล้วนะครับว่าในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะครับสำนักงานกำกับกรรมการหรือว่าตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.ของอเมริกาเองเนี่ยจะทำการอนุมัติ Spot Bitcoin ETF เป็นเจ้าแรกนะครับในเดือนมกราคมเนาะซึ่งเราก็ต้องรู้ว่าเป็นใครนะ ส่วนเหตุการณ์ที่ 2 ก็คงจะหนีไม่พ้นของ Bitcoin halving นะครับที่ทุกคนกำลังรอคอยกันอยู่ครับว่า Bitcoin halving เนี่ยจะมาสร้างความร้อนแรงให้กับตลาดได้มากน้อยเพียงใดหลังจากที่มีการนะครับอนุมัติ Spot Bitcoin ETF ไปแล้วเนี่ยการ halving ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่ 4 เนาะเมื่อตอนนั้นมันก็เกิดขึ้นเมื่อ ปี 2013 นะก็ 2017 แล้วก็ 2021 แล้วก็ปี 2024 นะครับก็ดูกันว่าทุกๆครั้งที่มีการ halving ราคาของเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นลองดูครั้งนี้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นไปได้มากขนาดไหนครับเมื่อ Spot Bitcoin ETF เนี่ยมาเป็นอีกตัวหนึ่งในการกระตุ้นที่จะทำให้ตลาดเนี่ยมันร้อนแรงมากขึ้นกว่าเดิมเองครับ ส่วนเรื่องที่3นะครับคือการลดอัตราดอกเบี้ยเนาะโดยครับนักลงทุนต่างก็ตั้งหรือว่าคาดการณ์หรือว่าคาดคะเนกันว่าธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยจะทำการลดอัตราดอกเบี้ยลงครับหลังจากตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยลดต่ำลงเนาะซึ่งก็อาจจะเป็นเช่นนั้นครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะเศรษฐกิจก็จะไม่ดีนะซึ่งมันก็จะไปส่งผลกับการเลือกตั้งนะครับปลายปีเนาะของอเมริกาที่จะมีการเลือกตั้งเนาะซึ่งนะครับโจไบเดนคงจะต้อง หาทางนะครับทำให้คะแนนของตัวเองกลับมาเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะลงสมัครอีกก็คงจะไม่ได้ถูกไหมครับ ส่วนเรื่องที่4ครับก็คือสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับหลังจาก Bitcoin ก็คือ Altcoin season เองครับคนที่ถือเหรียญอื่นนอกจาก Bitcoin ไม่ว่าจะเป็น Ethereum Luna Solana หรือว่าเหรียญมีมต่างๆเนาะก็คงจะรอ Altcoin season นะครับนอกจากตัว Bitcoin halving แล้วนะครับ Altcoin ต่างๆก็เข้าสู่โหมดขาขึ้นเช่นกันนะสืบเนื่องมาจากเรื่องของ ETF ของ Spot Bitcoin ETF นั่นแหละครับแล้วก็การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะก็สามารถทำไว้ได้ดีเลยนะตอนนี้ก็ Bitcoin ก็มาอยู่ที่ประมาณ 44,000 ถึง 42,000 ได้แล้วถูกไหมครับ เรามารอลุ้นกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่สามารถ Bitcoin Spot ETF มา halving มาแล้วมันสามารถไปได้ไกลกว่าเดิมจาก 60,000 ไปเป็น 80,000 หรือว่าแสนดอลลาร์เนี่ยเอาคอยจะมีเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามามหาศาลขนาดไหนเนื่องจากว่ามี Spot Bitcoin ETF เข้ามาหนุนด้วยเนี่ยโว้ผมคิดว่าน่าจะรอลุ้นนะน่าสนุกนะ ส่วนเรื่องที่ 5 ครับก็คือกฎหมายคริปโตเนาะสำหรับช่วงท้ายปีหน้านะครับก็จะมีการครับเลือกตั้งสหรัฐเนาะซึ่งจะเป็นการเลือกตั้งครั้งนี้ครับจะมีการเปิดร่างกฎหมาย ซึ่งอังกฤษเขาทำไปแล้วนะแล้วเขาก็เร่งให้เสร็จภายในปีนี้นะครับแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนมันมีข้อ spot bitcoin ETF เข้ามาด้วยก็มีการปรับเปลี่ยนเอกสารปรับเปลี่ยนกฎหมายไป ซึ่งอาจจะไปเสร็จสิ้นการปรับเปลี่ยนว่าการปรับปรุงกฎหมายในปีหน้าก็ได้นะโดยนโยบายที่เกี่ยวข้องกับคริปโตมันก็จะมีมากขึ้นนะแล้วก็ซึ่งหากกฎหมายผ่านก็จะมีการเปิดรับคริปโตเพิ่มมากขึ้นเป็นจำนวนมากเอาแน่นอนครับว่าถ้าเกิดกฎหมายผ่านมีกฎหมายมารองรับนะครับมีบทลงโทษอะไรพวกนี้มันก็จะสามารถที่จะทำให้การใช้คริปโตเนี่ยปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็มีบทลงโทษเวลามีคนมาโกงอะไรเงี้ยเราก็สามารถฟ้องศาลแล้วมีกฎหมายมารองรับตรงนั้น มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะก็จะทำให้ bitcoin เนี่ยมีการได้รับความยอมรับมากขึ้นจากคนที่มีอายุหน่อยนะซึ่ง ต้องบอกครับว่า bitcoin เนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนในอเมริกาจะเป็นคนที่ วัยรุ่นหรือว่าวัยกลางคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นนะหรือว่ามี bitcoin ไว้ในครอบครองเนาะส่วนคนที่เป็นเจ้าเก่าเจ้าเก่าอายุประมาณ 60 ขึ้นไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยรู้จัก bitcoin แล้วก็เขาจะลงทุนในส่วนของหุ้นหรือว่าตราสารหนี้พวกS&P พวกนี้ซะมากกว่านะครับก็เลยถ้าเกิดว่าสามารถดึงดูดเงินของผู้ เฒ่าแก่หรือว่าคนเก่าๆคนเก่าเกมมาได้เนี่ยถือว่าเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการถูกไหมครับเพราะว่าอายุประมาณนั้นเขาก็มีกิจการไหลโตมากมายหรือว่าเป็นนักลงทุนเนี่ยก็สามารถดึงดูดเงินเข้ามาในตลาดคริปโตได้มากเช่นกันนะเราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเมื่อมีกฎหมายมาแล้ว จะสามารถที่จะพุ่งไปได้ไกลแค่ไหนนะสำหรับเรื่องทั้ง 5 ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ที่เรานำมาเสนอกันทุกๆวันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขตลอดปี 2024 แล้วก็ตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย